ไปปลูกไผ่เลี้ยงกันบ้างขายหน่อไม้รายได้วันละพันกว่าบาทเลย
อู้รายได้ดีค่ะ
เออไปชมกันครับผมที่จังหวัดมหาสารคามครับนี่เราให้ดูบรรยากาศโดยรอบก่อนนะครับ
ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ
โอ้โห
ที่ไหนที่มีสีเขียวที่ไหนที่มีต้นไม้แบบนี้ค่ะ
นะฮะ อืม ครับแม่สวยงามมากนะฮะเป็นเรื่องของพี่เตือนใจฮะอันนี้ผมให้ข้อมูลก่อนฮะอายุห้าสิบสี่ปีนะฮะพี่เตือนใจเนี่ยเล่าให้ฟังว่าพื้นที่บ้านเนี่ยมีประมาณสิบห้าไร่ฮะคุณผู้ชมฮะเมื่อก่อนทำนาแต่พอปีหกสองเนี่ยโอ้โควิดมาเรียกว่าเหนื่อยมากเลยก็เลยต้องมองหาน้องเคนดี้ว่าเอ๊ะเราจะปลูกอะไรที่ทำให้เราเนี่ยมีรายได้ทุกวันนะฮะก็เลยมีการปรับเปลี่ยนนะว่าลองมาปลูกพืชแบบผสมผสานดูนะอ้าวพวกมะม่วงปลูกกล้วยบ้างนะฮะจนตอนนี้เหลือทำนาแค่เจ็ดไร่เท่านั้นเองนะครับแล้วก็เริ่มมาปลูกนะเรียกว่าเป็นไผ่เลี้ยงหวานนะครับเพราะว่าไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยสามารถขายหน่อขายเป็นหน่อไม้ได้ทุกวันฮะคุณผู้ชมฮะถ้าปริมาณออกมาเยอะมากเนี่ยนะครับก็สามารถแปรรูปได้อีกนะครับแล้วก็หน่อไผ่เลี้ยงเนี่ยมีโอ้โห
ค่ะ
คนชอบกินเยอะมากน้องเคนดี้
ค่ะ
ราคาไม่ธรรมดานะกิโลละสี่สิบบาทเลยนะนอกจากขายหน่อไม้ได้ราคาดีแล้วเนี่ยลำไผ่เนี่ยยังเอาไปใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับขายได้ราคาอีกนะลำละสิบบาทนะครับจะเอาไปทำก้านไม้กวาดนะครับหรือว่าเอาไปทำไม้ค้ำก็ได้นะฮะจากนั้นก็มีการเริ่มปรับพื้นที่หลังบ้านนะครับประมาณสองไร่นะแล้วก็ไปซื้อต้นพันธุ์มายี่สิบต้นนะครับราคาต้นละสี่สิบบาทเอง
ค่ะ อืม นี่คือจุดเริ่มต้น
อ่าจุดเริ่มต้นนะอันนี้ต้องให้ข้อมูลก่อนแล้วก็เป็นการปลูกเป็นแนวแบบเอาต้นไผ่เนี่ยมาปลูกไว้ในร่องพอพอใบร่วงลงมาได้ไงรู้ไหม
อืม ยังไงคะ
กวาดลงร่อง
โอ้ดีทำเป็นปุ๋ยอืม
เป็นปุ๋ยเออนะครับเป็นไอเดียนะครับแล้วก็มีการเขาเรียกต่อน้ำบาดาลนะครับแล้วก็ให้น้ำอันนี้เป็นข้อมูลนะครับใครอยากจะทำตั้งใจฟังนะฮะตั้งใจชมนะฮะคือฝุ่นขี้ไก่เนี่ยเอามาโรย
ค่ะ ค่ะ
เอามาโรยไว้นะฮะแล้วก็ส่วนที่เป็นดำๆจะเป็นแกลบดำที่มาสร้างความชุ่มชื้นให้กับต้นไผ่
เขาจะเก็บความชุ่มชื้นได้ดีเวลาแกลบเนี่ยจะเก็บความชุ่มชื้นได้ดีรักษาหน้าดินด้วยค่ะ
ใช่ อันนี้เป็นเทคนิค อ่านะฮะแล้วพอผ่านมาห้าปีฮะคุณผู้ชมฮะจะมีต้นไผ่เลี้ยงเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ต้น
อา
เยอะมากเลยแป๊บเดียวขึ้นมาพันต้นเลยนะในพื้นที่สองไร่นะฮะแล้วก็สามารถเก็บหน่อไม้ได้ทุกวันนะครับวันละ
ค่ะ
สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเก็บได้ทุกวันนะฮะ
อืม
น่าสนใจฮะแล้วก็จะมีพ่อค้าเนี่ยนะครับมารับไปขายวันละยี่สิบกิโลนะฮะขายกิโลละสี่สิบบาทนะก็พูดง่ายๆคือตอนนี้ได้วันละแปดร้อยละแล้วก็ยังมีชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆในละแวกนี้นะครับมาซื้ออีกไปทำอาหารนะฮะก็สรุปวันหนึ่งเนี่ยมีรายได้พันกว่าบาทต่อวันนะ
ค่ะ อุ๊ย เดือนหนึ่งนี่หลายหมื่นเลยนะ
ถูกต้องนะฮะส่วนพวกแมลงหรือว่าศัตรูพืชเนี่ยไม่มีครับดูแลง่ายมากเลยช่วงหน้าฝนเนี่ยออกมาเยอะอีกนะพอเหลือเยอะทำไงเอาไปแปรรูปสิครับนะเอาไปเป็นหน่อไม้ถุงนะครับหรือว่าเป็นหน่อไม้ส้มก็ไปแปรรูปขายได้อีกนะครับผมว่าเป็นไอเดียที่ทำเงินได้จริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วเลี้ยงนะคะ
อืม
ปลูกไม่ยากด้วย
ครับ
หน้าฝนปุ๊บ อึ่งต้องมา
อ๋อเขามาเล่นน้ำฝนใช่ไหม
<laughs> อึ่งต้องมา แต่ว่าที่นี่ไม่ใช่อึ่งธรรมดา
อ๋อ
แต่เราจะพาไปดูนะคะ แกงกระบุกปลาร้าอึ่ง
เฮ้ย
ไม่เคยเจอละสิ
เดี๋ยวนะ ปลาร้าก็ส่วนปลาร้าสิแล้วทำไมมีกระบุกทำไมมันมีอึ่งอ่ะ
ใช่ นี่แหละจะพาไปชมเลยนะคะชาวบ้านโคราชนะคะนครราชสีมาที่เห็นนี่คือต้นกระบุกค่ะกระบุกป่านะคะเป็นจะบอกว่าฝนที่เริ่มตกลงมาเนี่ยในช่วงต่อฝนต่อเนื่องเนี่ยกระบุกป่าจะออก
อ๋อ ครับ อาๆๆอ๋อ
ใช่ค่ะในผืนป่าชุมชนบ้านตลิ่งชันค่ะตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะคะก็เรียกว่าเป็นแหล่งอาหารชุมชนนะคะอู้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งพี่หมีชาวบ้านก็เข้าไปเก็บเลยนะคะกระบุกป่าเนี่ยอย่างที่เห็นจะแทงต้นอ่อนออกมาจากดินเลยค่ะเพื่อชาวบ้านได้เก็บมาทำเป็นอาหารทานนะคะหรือถ้าเก็บได้เยอะหน่อยนำไปจำหน่ายได้นะสร้างรายได้เสริมนะคะ
ครับ อืม อ๋อ ครับ
ซึ่งกระบุกป่าเนี่ยขายได้ราคาค่อนข้างดีพี่หมีกิโลกรัมละหกสิบถึงร้อยบาทเนี่ยเขาจะบุกเนี่ยเขาจะแทงขึ้นมา
เออๆๆๆ ครับ เออ
แทงจากเนี่ยรากขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะชาวบ้านก็ไปเก็บคุณสมหวังนามเพชรค่ะผู้ใหญ่บ้านตลิ่งชันนะคะก็บอกว่าช่วงนี้กระบุกป่าพากันแตกต้นอ่อนออกมาเยอะมากเพราะฝนตกค่ะช่วงฝนแรกเนี่ยฝนตกต่อเนื่องเนี่ยจะออกมาเยอะเลยชาวบ้านก็คาพากันไปเก็บนะเมนูแต่ละเมนูก็ทำกันไปค่ะก็มีหัวกระบุกป่าเนี่ยเนี่ยถ้าเห็นอย่างนี้นะไปเก็บพี่หมี
อื้อฮือ ครับ
จะเห็นกระบุกป่าเนี่ยฝังอยู่ในดินจำนวนมากเลยนะคะเพียงพอต่อการแบ่งปันให้กับทุกคนจนถึงขั้นสามารถสร้างรายได้โดยการขายได้เลยนะคะ
เออ โอ้โฮ
ทีนี้กระบุกป่าสามารถนำไปทำอาหารได้หลากหลายเมนูอย่างที่เห็นอยู่นี่ส่วนใหญ่ก็นำไปทำแกงค่ะคล้ายๆกับแกงบอน
อืม
แต่วันนี้ที่เคนนี่พูดไปตั้งแต่ที่แรก
ครับ
แกงกระบุกป่าแกงกระบุกป่าปลาร้าอึ่งนี
เอออันเนี้ยพี่พี่แบบเพิ่งเคยได้ยินจริงๆเอาไปรวมกันเออ
่ จริงนะคะเป็นเมนูแกงกะทิค่ะใส่กับปลาร้าปกติเราเจอแต่ปลาร้าที่เป็นปลาร้าปลาแต่ครั้งนี้เป็นปลาร้าอึ่งค่ะจริงๆ
โอ้โฮ อาใช่ๆนี่ครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้เห็นภาพแล้วเออครับ
ใช่นะคะเป็นวัตถุดิบหายากหนึ่งปีมีครั้งเดียวปลาร้าอึ่งก็ก็นำอึ่งนะคะที่จับได้มาจำนวนหน้าตอนช่วงหน้าฝนนี่แหละอย่างที่เห็นนี้แหละนะคะก็นำเหลือจากการรับประทานอาหารขายเป็นรายได้แล้วก็มาทำร้าไว้
อืม ครับ อา
คล้ายๆปลาร้าแต่เป็นอึ่งนะคะเป็นอึ่งร้าเก็บไว้ได้นานก็เวลาทำอาหารต้องทำให้สุกนะคะบอกก่อนว่าปลาร้าอึ่งเนี่ยไม่สามารถทานดิบได้ต้องทำสุกเท่านั้นแล้วก็ทำอย่างที่เห็นนี่เลยเป็นแกงกะทิค่ะก็เอาแกงกระบุกป่านะคะแล้วก็ใส่กับปลาร้าอึ่งเข้าไปก็ทำกันแล้วโอ้โหบอกเลยจะเป็นเนื้อลื่นๆของของกระบุก
ครับ อืม รสรสชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะกระบุกเนี่ยจะเป็นเนื้อลื่นๆนะคะแล้วก็แกงกลิ่นแกงกะทิหอมๆที่สำคัญมีความโหน่งของปลาร้าอึ่ง
อ้อๆ ครับ โอ้โฮ เดี๋ยวๆโหน่โหน่งคืออิหยังครับ
กินโนงนั่นพี่น้อง
โนะโหน่งคืออิหยังครับ
กินโนง
โหน่งโหน่งอิหยังล่ะโหน่ง
<laughs> คือเป็นกลิ่นหอมละมุนละมุนซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบกลิ่นนี้จะหอมแต่ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นนี้จะไม่ถูกใจ
อ๋อ อ๋อ
เรียกว่ากินโหนง
กินโหน่ง
ค่ะเตะจมูกกันเลยทีเดียวแสบนัวยางแห้งค่ะเห็นหน้าตาจังสี่ก็อยากกินกันแล้ว
อืม แซ่บคัก อืม
นะคะสำหรับอาหารนี้เป็น seasonal food
Seasonal fruit แปลว่าอิหยังครับ
คือจะเป็นช่วงเทศกาลนี้เท่านั้นเป็นช่วงหน้าฝนนี้เท่านั้นด้วยค่ะนี่นำมาฝากของแปลกใหม่ใหญ่ดังจริงๆไม่เคยทานแน่นอนนะคะ
อ๋อ ครับๆอืม เออ ปกติอึ่งรสชาติเป็นไงครับน้องแคนดี้
อึ่งรสชาติก็เหมือนเนื้อกบอะเหมือนเนื้อกบแต่ว่าจะมีใช่ค่ะแต่ว่าจะชอบตรงที่ว่าถ้ายิ่งอึ่งไข่เนี่ยจะมีความจะมีความแบบว่ามันๆมีความมันๆแต่ว่าถ้าเกิดต้องทำความสะอาดให้ดีนะเพราะไม่งั้นจะมีกลิ่นสาบโคลนนิดนึงค่ะ
อ๋อคล้ายๆกัน อา ครับเออๆอึ่งไข่รสชาติเป็นยังไง มันเหรอ อ๋อครับ ครับ เอออันนี้ต้องต้องถามแคนดี้เป็นเป็นความรู้เพราะแคนดี้กินเกือบมาทุกทุกอย่างแล้ว
ยังไม่เคยทานยังไม่เคยทานแต่นำมาให้ฝากก่อนนะเนี่ยปลาร้าอึ่งยังไม่เคยทาน
เออ นะ แต่เขาไม่มีรสชาติไม่มีความคาวใช่ไหม
ถ้าทำดีๆจะไม่มีความคาวนะคะ
อืมแต่เห็นคนกินเยอะมากเลยนะ
เขาจะรู้จักวิธีการทำอยู่ใช่ช่วงนี้คนทานเยอะได้ทานได้แค่ช่วงนี้เท่านั้นช่วงหน้าฝนค่ะ
เออนะครับ อือหือ นะครับหลายๆท่านก็เริ่มกลืนน้ำลายนะครับ